เอาละสวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ย เออเต็มกระบาลเลย อ่ะ อยู่กับผม Mimik Channel นะ คือ เดี๋ยวผมไปหลบใต้เต็นท์ก่อนวะ จากคลิปที่แล้วเนาะผมได้เดินทางมาที่พิกัดต่อมาก็คือที่นี่นะ 7649 Caravan Tower ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็ผมอัดคลิปไปแล้วก่อนหน้าเนี่ยอัดคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุสักอย่างหนึ่งไฟดับ ฝนมันตกหนักอะ่ะแล้วไฟมันดับ คลิปเสียเลย ที่อัดมาก่อนหน้านี้ก็เสียเลย เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนนะว่าผมมาถึงที่ Caravan Tower แล้วผมทำอะไรไปบ้าง ก่อนอื่น ชึบถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายรูปปก ถ่ายรูปปกคลิปไว้ โอเค เรียบร้อย ก็คือเรือผมจอดอยู่หลังเขาตรงนู้นนะ โอ้ยไอ้นกเชี่ยนี่ อย่างแรกเลยมันจะมีไอ้สายไฟอันนี้เห็นไหม สายไฟอันนี้ มัน drop อยู่แถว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 ท่าเรือตรงนี้แหละ ผมไม่รู้ตรงไหนอะลืมละ สักที่อะสักที่แถวเนี้ย มัน drop นะ เส้นหนึ่งแล้วก็ ผมก็เดินฟาร์มไปเรื่อย มาตอนแรกแบบตื่นตาตื่นใจมากเลย เกาะเนี้ยเกาะแปลกมาก ของมันจะมีให้ฟาร์มอยู่ตามตู้เนี่ย ตามตู้ตามชั้นอะไรพวกนี้นะ มันจะมีให้ฟาร์มอยู่ เป็นพวกเศษเหล็ก โอ้ย เป็นพวก scrap อะไรพวกเนี้ย เนี่ย เป็นพวกอย่างเงี้ย โอ้ย เนี่ย เป็นพวกอย่างเงี้ย มีอาหารด้วย แล้วก็ผมก็เดินเดินมาเจอไอ้บ่อน้ำตรงนี้อันนึง ตอนแรกน้ำมันจะไม่มีนะ แล้วมันจะมี item อยู่อันนึงก็คืออันนี้มั้ง zipline น่าจะอันเนี้ย zipline part มีอยู่ในบ่อน้ำอันนั้นนะ ได้เห็นท่อเนี่ยไหมผมก็เลยดูตามสาย ดูตามสายแล้วก็ขึ้นมาข้างบน ขึ้นไปเรื่อย ไหนวะ ขึ้นมาทางนี้ อุ้ยล่วง ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมมาเจอกับที่ปั๊มน้ำมันกดได้ผมก็เลยลองกดดูเนาะ มันก็ปั๊มน้ำออกมา แล้วมันก็จะมีกระบวยกระบุง เนี่ยกระบวยเอเนี่ย มันจะให้เราพลิกไปพลิกมานะ ให้มันตรง แล้วเราก็ปั๊มน้ำ น้ำมันก็จะลงตามกระบวยลงไปข้างล่าง เพื่อไปถึงบ่อไอ้บ่อเมื่อกี้เนี่ย แม่บ่อเนี่ยมันจะลงมาตรงท่อนี้แล้วก็ลงมานี่ เพื่อให้มันถึงบ่อตรงนี้ น้ำมันก็จะเต็มแล้วเราก็ได้เก็บitem มานี่ เป็น zipline เนาะ อันนี้ผมก็เช็คดูแล้วสำรวจดูแล้วไอ้ตรงนี้สำรวจยังเนี่ยประตูปิดอยู่ ยัง ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วก็ สำรวจไปแล้วก็ต้องเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่ต้องเดินวนไปวนมาเหมือนผมอะ เรียบร้อยเราจะได้รู้ว่าตู้นี้เราเปิดแล้ว ขยะทั้งนั้นเลย แต่ก็ใช้การได้นะ มันได้ใช้อยู่ เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มี เฮ้ยอยู่ใต้หลังคาทำไมยังโดนวะ ตอนนี้คนแล้ว โดดมานี่แล้วก็ ขึ้นไปยังไงเนี่ยไอ้บนหลังคาเนี่ย เดี๋ยวนะ มันต้องมีทางขึ้นสิ ต้นไม้ก็ขึ้นไม่ได้ ผมจะขึ้นยังไงอะ ในเมื่อหลังคาเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ผมก็ต่อทางขึ้นไปเลยละกัน ไอ้ไง ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเชี่ย มึงโดน อย่างสูง ถึงยังวะเนี่ย ไว้แผ่นหนึ่งแล้วกัน โอเคน่าจะถึง ดูเดี๋ยวผมสร้างกัน <laughs> แพผมอยู่นู้นนะมองไม่เห็นเลย สูงลิบตาเลยดู เห็นไหม ต่อแม่งมางี้เลยมันกระโดดไม่ได้ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เว้ย ที่มันขึ้นไม่ได้เพราะมันต้อง ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เอา โอเคขึ้นมาได้ละ มันต้องมีอะไรดิ มีโน้ตไหม เฮ้ย จริงปะเนี่ย อย่า โน้ตต้องมีโน้ตดิ โอ้โหมีน้ำเน่า โอ้โหน้ำเน่าแก้วเดียว กูเสียไม้มาเท่าไหร่เนี่ยฮะ เพื่อมาหยิบน้ำเน่าแก้วเดียวเนี่ย โอ้ my god หาย โอ้โห อย่าหาทำนะครับ ไอ้ตึกอันเนี้ยที่มันไม่มีทางขึ้นเนี่ยไอ้ตรงที่อยู่ตรงกลางลานตรงเนี้ยเนี่ย มันจะมีอยู่อันนึงอยู่บนเนี้ย ผมนึกว่าจะมีโน้ตมีอะไรเว้ย ไม่มีครับ ดูไม้ หมดมันอย่างเยอะ ไม่นะ ช่างมัน เรามาที่อื่นต่อแล้วกันถือว่า ตั้งไว้อนาคตเผื่อได้ใช้ ตึกนี้ต้องมี ไม่มีโน้ตเลยเหรอวะ จริงปะเนี่ย โน้ตก็ไม่มี อ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนต่อ ใช่ไหม ตรงกลางตัวนี้เราสำรวจหมดแล้วโอเค อ๋อเหลือข้างหลังนี่ข้างหลัง ยังไม่ดู โอเคมีแค่นี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรไหม มีแต่ขยะ โน้ตก็ไม่มีมันจะเอามาแอบทำไมวะ อ่ะ ไม่มีก็ไม่มีขึ้นข้างบนต่อ เฮ้ยทำไมใส่ แบตเตอรี่มันเยอะจัง โอเคไม่มีอะไร แล้วก็มาตรงนี้ เอ้าตรงนี้ทำไมมันอ๋อเข้าทางนี้ โอ้โน้ต ก็กล่อง อ๋อต้องการ zipline 3อัน เรามีแค่อันเดียว หรือว่าต้องอยู่ในน้ำวะ พอไปทุกที่แล้วมันไม่มีอ่ะลองตามท่อน้ำไปดีกว่า พวกนี้ต้องขุดอย่างเดียวเว้ย ผมจะลองตามไอ้ท่อน้ำไปนะ วิเชี่ยปลาปักเป้า เอาอากาศก่อนอากาศอากาศ ตอนมืดมันน่ากลัวว่ะ ทิ้งอะไรดีเนี่ย ติก สแคป ไม่รู้จะทิ้งอะไรวะ ไม่รู้จะทิ้งอะไร ว่ายน้ำลงมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน มันต้องเกี่ยวอะไรแน่ตามท่อมา ในนี้มีอะไร อ๋อในนี้มีที่พักหายใจ แถวนี้มีอะไรไหม จะสาหร่าย เฮ้ยผมรู้แล้วผมว่านะมันต้อง ดำน้ำเว้ยดูสายดิ ต้องดำน้ำสายมันลงไปข้างล่างอะนะ เออ ไป มันต้องให้ดำน้ำแน่ๆชัวร์ มี zipline ป่ะเนี่ยแถวเนี้ย ปลาปักเป้าอย่างเงี้ย3 ทีรู้เรื่อง ไม่มีมั้ง ลองว่ายดูนะเผื่อเจอ zipline เดี๋ยวอากาศหมดอากาศหมด หายแล้ว อ๋อนี่ตรงนี้มีอากาศอยู่ อุ้ยอ่ะ อู้ ขึ้นไปใหม่ เผื่อมันมี zipline drop อยู่เนาะตามทาง มันต้องมีดิ zipline เลยนะเว้ย แล้วมันมืดด้วยไง มองไม่เห็น หรือไม่มีวะ หรือมันไม่มีอ่ะ งั้นดำไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตามสายไปก่อน มันมืดแต่มองไม่เห็นอะไรเลยยิ่งลงยิ่งมืดโอ้โห เชี่ยนี่ปลาปักเป้า เฮ้ยระเบิดเอ้ย เจอกล่องอะไรไม่รู้ โห มองเห็นกันไหมเนี่ย มืดมาก มันไม่มี zipline จริงนะ ว้า เฮ้ยกุญแจ บูปิ้น เลยไม่รู้ อ๋อนี่ไง zipline zipline ขาดอันหนึ่ง มันคงให้เรามาเอา zipline อย่างเดียวแหละ มันคงไม่มีอะไรแล้วอะ แวะเติมอากาศก่อน ปึ๊บ ดำน้ำ เดี๋ยวบางคนจะแบบเอ้ยทำไมไม่ใช้ที่ช่วยหายใจนะคือ ผมเอามาเป็นเซตอะ ผมอยากให้มันหมดก่อนอะไอตีนกบอันล่าง ไปขึ้นบกได้แล้ว หา zipline อีกอันหนึ่งมันหาจากไหนวะเนี่ย เห็นไหมเห็น zipline ไหมไอ้เจ้านก นี่อะไรนะ One explosive powder explosive powder เดี๋ยวนะ ไอ้ ปลาปักเป้าปะ powder ต้องเป็นผง อ๋อเดี๋ยวผมกลับไปที่เรือก่อน แล้วค่อยมาตรงนี้ใหม่ มันต้องการ explosive powder explosive powder เราต้องเอา explosive powder น่าจะใช่แหละอันเนี้ย ไปใส่ในถุงในอะไรวะในถัง ในกระโดดไม่ถึงนะ เราต้องไปตรงนู้น ผมเสียดายไม้ว่าไม้ต่ออย่างเยอะ อุ้ยอ่ะ ขาหัก แข้งขาหักหมดเลย ส่วน explosive powder ต้องเอาไปใส่ตรง ข้างหลัง เราไปใส่ตรงนี้ ข้างหน้านู่น เพราะว่าเรามีไอเนี่ยขาดอันเดียวเนี่ยไอ อะไรวะ zipline อ่ะขาดอันเดียว ใส่แล้วโอ้โห วัด ไปไหนอะ เอ้า อะไรอะ คืออะไร เอ้า ใส่แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย แถมพังอีกต่างหาก งง เห็นมันเป็นระเบิดแถวๆนู้นอะมันต้องมีอะไรร่วงแน่เลยแถวนู้น ชัวร์ ไอ้ตรงเนี้ยผมมารอบหนึ่งแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แม่งเอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็น แต่ตรงเนี้ยผมมารอบหนึ่งแล้วมันต้องมีอะไรดิ มันมีอะไรระเบิดแถวๆเนี้ย ในนี้มันไม่น่าจะเข้าไปอยู่ มันต้องมีอะไรแน่นอน อ๋อนี่ โอ้ หุ่นยนต์ อ๋อนี่ไง zipline ครบแล้ว มันมีตุ๊กตาเลยไม่รู้กับที่ทำ ภูไฟเหรอ อ๋อ I see เดี๋ยวเรากลับไปที่เบื้องตึกนู้นก่อนเนาะ แล้วเราก็ไป craft zipline โอเค ขึ้นมาละ ไป เดี๋ยวเรามา craft zipline กัน กว่าจะได้ craft โอ้โห ชี่อันนี้กว่าจะได้ อยากกินเหลือเกิน เอาไว้ใส่ที่ตัวเหรอ ไหนใส่ที่ตัวเป็นไงอะ เห็นมีอะไรเลย ช่างมันแล้วกัน ในเมื่อเราได้ zipline แล้วเราขึ้นมาข้างบนก่อน แต่ดูดิเราต้องควรไปทางไหน ไอ้ฝั่งนี้เรามาแล้ว มาดูไอ้ตรงนี้ก่อนเลยกันใกล้ๆแล้วมันเล็กด้วย เอาอ๋อต้องกด space bar ชึบโอเค ตรงนี้คือที่ไหนเอ่ย อ๋อทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น เอาแม่งตรงเนี้ย โอเคทางเข้ามันจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็โหนไปข้างล่างได้ ซึ่งตรงนี้เราค้นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป เรามาที่นี่ มีถังด้วยเว้ย โอ้นี่หมวกเหรอ หมวกอุ้ย โคตรเท่ เฮ้ยนี่บูปินเยอะมากเลยแบตเตอรี่ เพราะ รวมกับบูปินอันแรกเนี่ยเรามี5อันเลยนะ ฮะ ต้องมีกุญแจเหรอ กุญแจอะไรอะกุญแจนี้มันคือกุญแจอะไร Infirmary Key ใช้กับอันนี้ไม่ได้ งั้นเราต้องลุยต่อ ปึ๊บมาตรงนี้ดู โอเคมีอาหาร ใช้ยังไงวะอ๋อต้องมาใช้ข้างบนปะโถ งั้นดูข้างบนก่อนเลย มีอะไรบ้าง โอเคมีกับข้าวอยู่อย่างนึง ก็ลงมาตรงนี้ก็ ขึ้นตรงนี้ เพื่อจะมาใช้ zipline กลับมาตรงนี้ปึ๊บโอเค หลังจากนั้นตรงนี้เราไม่ต้องไป ตรงนี้ไว้ก่อน อ๋อเราต้อง zipline โหนกลับมาฝั่งนี้สินะ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็ขึ้นกลับไปที่เดิม เพราะว่าตรงนี้เราเคลียร์แล้ว โอเค ต่อไปเราต้องไปตรงที่ เช็คก่อนนะ เกาะใหญ่เคลียร์แล้ว เกาะอันนี้เคลียร์แล้ว อันนี้เกาะที่เรามา เหลือฝั่งนี้ฝั่งสุดท้าย โอเคไปฝั่งท้าย ปึ๊บ โอเค ตรงนู้นน่าจะมีอะไร เราไล่เคลียร์ไปตั้งแต่ตรงนี้ก่อน เช็คดูรอบๆเผื่อมี key item อะไรสักอย่าง key item มันต้องมีอุ้ยมีรั้วเหล็กด้วย เดี๋ยว มีรวงผึ้งรวงผึ้ง อุ๊ หมู ลูกหมู3ตัวติดบั๊กอยู่ มันจะมาฆ่าเราไหม กินอาหารก่อนแล้วกันเผื่อมัน เติมอะไรร่างกายเราให้เราแข็งแรง movement speed เพิ่มขึ้น เดี๋ยวก่อนมาดูฝั่งนี้ก่อนเราค่อยไปลุยหมูอุ้ยตรงนี้ก็มีหมูตัวหนึ่ง เชี่ยนี่ เชี่ยนี่ เชี่ยนี่3ที รู้เรื่อง3ทีก็พอเว้ย ขุดดินขุดดินเผื่อมีน็อต ซึ่งไม่มี หมูติดบั๊กอยู่ว่ะ ปล่อยมันไปเลยอุ๊ยเชี่ยละไม่น่าเข้าใกล้เลย อุ้ยอุ้ย triple หมู triple หมู เชี่ยพวกนี้นี่โอ้ย ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามโอเค drop หัวไหม drop แต่หนังเหรอ เอาหมูกิ้งหมูหลุนหมูไหล โอ้ไม่ drop หัวเลยอยากได้หัว มีแต่หนังเนื้อก็ไม่ drop อะไรวะเนี่ย หมูหนังเหรอหนังหมู ไอ้หน้าหนังหมู ปิดซะแรงเชียว โอเคตรงหนังหมู เอ้ยตรงหมูเราเคลียร์แล้ว แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ตามทางดูรอบนอกก่อนเผื่อมันมีโน้ตมีอะไรเนาะ ปึ๊บ มาตรงนี้ข้างหลัง มีอะไรไหมไม่มี ไม่มีไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี ก็เข้ามาในนี้ โอ้มียาฮิวสวยโลน โอเคฮิวเลือด อันนี้ก็มียาฮิวอีกอันหนึ่ง ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ตรงนี้เหมือนเป็นโรงพยาบาลปะ โรงพยาบาลสนาม นี่ไงมียาฮิวด้วย เฮ้ยพอไม่ใช้ไม่ใช้ เลือดเต็มแล้ว มีโน้ต แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อกุญแจ นายกรัฐมนตรี ใช่ปะ เอมาโยอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรนะ มาโย อ่านออกเสียงผิดขออภัยเนาะ น่าจะเป็นกุญแจนายกแหละ ซึ่งเราต้องไปไขตู้ตรงนู้นใช่ไหม เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน พลาสติกโอ้แคป แต่ที่นี่มันให้ของฟาร์มเยอะมากเลยนะ มียาด้วยเว้ยดีดีดี ที่นี่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วบนหลังคามีอะไรไหม ปุ๊บ เฮ้ย ย่าไม่มี หลังคานี้ก็ไม่มี โอ้ตกตกตก โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมืดแล้ว เราต้องกลับไปตรงที่ ตึกหลักตึกนายก ตึกนายกที่เราเจอหมวกนายกเนาะเฮ้ย zipline อย่า ตึกนายกอยู่ฝั่งนี้โอเค โหนไปเลยจ้า ปึ๊บ zipline จะพังยังโอ้ยใช้ได้นาน ก็เข้าไปเปิดกล่อง ดูซิว่าจะได้อะไรเคลียร์ของก่อนปึ๊บโอเค กล่องนายกกล่องนายกอยู่นี่ปึ๊บ บูปินอีกอันนึง บูปินอะไรอ่ะ Engine Control แล้วก็โน้ต น่าจะหมดแล้วนะโน้ตเนี่ย เช็คดิโอ้โน้ตพิกัดต่อมา พันกาลัว วอต โอเค เหมือนว่าผมจะเก็บครบแล้วนะโน้ตที่เนี้ย เนี่ยโน้ตอันเนี้ยน่าจะเก็บครบแล้วดูอันแรกดิ อันแรกอันสอง ตรงเนี้ยมันไม่รู้มันมีอะไรป่ะเนี่ย Radio Tower เนี่ย มันว่างจังเลยวะหน้าเนี้ย ผมต้องหาอะไรมาแปะเนี่ยตรงนี้มันว่างจัง หรือมันว่างอย่างนี้อยู่แล้วไม่รู้ นี่ก็ว่างนะเนี่ยตรงเนี้ย ที่เหลือเต็มหมด อันแรกๆมันจะว่าง โอเคกลับไปที่เรือดีกว่า เราเคลียร์ที่นี่แล้ว กลับยังไงวะเรือเราอยู่ไหนวะอ๋อเรืออยู่ฝั่งนู้น งั้นก็ต้องมาทางนี้ ปึ๊บ ชอบจังเลย zipline ขึ้นสลิงตรงนี้ ไต่สลิงขึ้นไป ปึ๊บ ก็โหน zipline อันนี้มาตรงนู้นปึ๊บ โดดลงมาแล้วก็กลับไปที่เรือเรือเราอยู่ตรงนี้ ไอ้ไม้เนี่ยผมคิดว่าผมจะควรพังมันทิ้งดีไหม ในอนาคตมันจะได้ใช้ป่าวะ มันตลกอะ เอาไว้แม่งเงี้ยก่อน จำได้ว่าใต้ทะเลตรงนี้มีแร่เต็มเลยแต่ว่าปล่อยมันแล้วกัน ขี้เกียจไปฟาร์มละอาจจะไปฟาร์มนอกรอบเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อนะเนี่ย มา เคลียร์ของก่อน ดูซิเรา craft อะไรเพิ่มได้บ้างโอ้ zipline อันหนึ่งแล้วก็ เอาไว้ปัก zipline เหรอ ก็พลุแล้วอันนี้ก็อะไรอ่ะแบตเตอรี่ อ๋อที่ชาร์จแบตเตอรี่แง่เลยเนี่ย แล้วก็ Engine Control What ของแปลกๆทั้งนั้นเลย เอาอันนี้มาดูดิ น่าจะเป็นของแต่งเรือจริงด้วยของแต่งเรือ เป็นหุ่นยนต์อ้วนเหรอ อ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกันข้างๆแมว โอเคครับสำหรับเกม Raft ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน part นี้เนาะ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะไปที่พิกัดต่อไปกันเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็ขอฟาร์มนอกรอบไปก่อนแล้วก็อาจจะไปทำ เกมอื่นๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเบื่อเนาะคือตัวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเบื่อ Raft ซะก่อน เพราะว่ามันเล่นเยอะมาก โอเค ไม่รู้ว่า อัดไปกี่ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมง ไม่รู้ตัดคลิปเหลือกี่นาที เพราะว่าผมเดินวนไปวนมา หา zipline ตั้งนานหาไม่เจอเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเวลาผมอัพคลิปใหม่ขึ้นมาก็จะแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยประทานโทษมาในณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย